สวัสดีนะคะเพื่อนๆอืมอาหารเกิดนะคะ อาหารเกิดนะคะบอกไว้ก่อนดู สูตรมาดามเองนะคะสั่งได้นะคะ อร่อยเวอร์ ข้าวเหนียวก็ร้อนๆนะคะ ร้อนๆนะคะข้าวเหนียวร้อนๆ พริกนะคะ ผัดพริกนะคะแล้วก็ ไข่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะไข่เต้าเจี้ยวนะคะเขย่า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 เต้าเจี้ยวนะคะเขย่าเขย่าเขย่าเต้าเจี้ยวนะคะ สูตรมาดามเองนะคะจัดนะคะ อะไรจะป่านนี้ อะไรจะน่าทานขนาดนี้ ผัดพริกนะคะผัดพริกปาปริก้านะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ตบมือเหยาะๆเลยนะคะ ร้อนๆนะคะจัดได้นะคะ ราด ราดลงไปนะคะหอมเบอร์ สูตรมาดามเองนะคะเมนู ในโลกนี้มีแค่ร้านมาดามเองนะคะ ในโลกใบนี้มีแค่ร้านเราเองนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะแซ่บเวอร์นะคะ รสเด็ดนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ ฝีมือจริงๆแซ่บเวอร์นะคะปาปริก้านะคะ ผัดน้ำมันหอย ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็กระเทียมขูดขิขูดขินะคะ อร่อยเวอร์ สั่งได้นะคะเมนูพิเศษนะคะ ร้านมาดามมันเองนะคะแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์นะคะ บอกไว้ก่อน ลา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  เมนูวันนี้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะที่อุดหนุนกางเกงยีนมาดามนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะน้องรักอืมสั่งใหม่ได้นะคะแล้วก็อยากสวยก็ทักทายมาดามได้นะคะสวยเด้งนะคะบอกไว้ก่อน ดูมาดามก่อนนะคะ ห้าสิบเจ็ดปียังสวยอยู่นะคะยังแซ่บนะคะยังแซ่บนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูนะคะขายยินนะคะมาดามขายยินนะคะสั่งได้นะคะ ใส่ยินได้นะคะสั่งได้นะคะ ดูนะคะ ใช่ไหมคะ สั่งได้นะคะยินนะคะรีวายนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งรีวายนะคะของแท้นะคะ ของแท้นะคะบอกไว้ก่อน ห้าสิบหกปียังแจ๋วอยู่นะคะบอกไว้ก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะน้องรัก ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้มาดามขายดีมากนะคะ วันนี้ขายดีมากนะคะอืมขายอาหารดีมากนะคะ ดูฝีมือไหมคะ ฝีมือฝีมือสุดยอด น่าทานไหมเอ่ย แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะเพื่อนๆฝันดีนะคะอืม อืม สติฝันดีนะคะ ทานข้าวด้วยกันไหมคะ แซ่บเวอร์ ทาน ข้าวก่อนนอนไหมคะ ทานข้าวก่อนนอนไหมคะ บายบาย ยีนก็สั่งได้นะคะ ขายยีนด้วยนะคะ ขายอาหารด้วยนะคะ อาหารด้วยนะคะ เมนูพิเศษรสเด็ดนะคะ แล้วก็ยีนก็ขายนะคะ ยีนก็ขายนะคะ ของแท้นะคะ เรียวายนะคะ บอกไว้ก่อน เอารุ่นไหนดี บ๊ายบาย <laughs> Tusen tack ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ทักหลังไมค์ได้นะคะ สั่งอาหารนะคะ สั่งยินนะคะ หลังไมค์ค่ะ อืม